มาใส่ขี้มันก้อยบัดนี้
มะม่วงน่ะแซ่บ
ใส่ขี้มันออก เด็ดหัวมันออก
ไม่ล้างล้างเลย ไปล้างจากน้ำ
ล้างหลายๆ น้ำ ล้างคั่นออกแล้ว น้ำสะอาดสะอาด ล้างคั่นออก
บอก อันนี้
แล้วจั่งมาคั่นมัน
อันนี้ถังด้วย อันนั้นน้ำสะอาด
ใส่ขี้เรียบร้อย เตรียมไปล้าง
เอา
ได้หลายเติบ เลือกเอา เลือกเอา
ปักมือเขาได้ย้ายเอาหนวดออกเลย
จะได้สิกินเบิดนี่
มาฮอดแล้วก็ยังเก็บบ่แล้วอยู่นี่ค่ะ
คั่นคั่นนะแม่ ตอนล้างคั่นคั่น
อ่ะเรา
น้ำอีก อีกน้ำ เดี๋ยวล้างอีกน้ำ เห็นฮังมดแดงหรือบ่เอง
บ่เห็นเลย
หืม
เห็นเลย เห็นฮังเดียว
สิก้อยใส่ฮัง สิก้อยใส่ไข่มดแดง โอ้ย ก้อยใส่มดแดง มันจั่งแซ่บ
แซ่บก้อยไปแล้ว มื้อแลงอันไปตองนี้เด้อ แดดอ่อน
ล้างอีก ล้าง ไปหาฮังมดแดง คั่นค่ะ ก่อนคั่นต้องใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะ เห็นละ เห็นแล้ว ฮังมดแดง พอแล้ว ฮังมดแดง ป้า ฮังบักใหญ่ เอ้า เบิ่ง เบิ่งฝีมือค่ะ ฝีมือ ฝีมือ
โอ้ ไข่ดี เอาดีกว่า
ฮังนี้มีไข่บ่เอาค่ะ ฮังใหญ่ เอาฮังนี้ค่ะ ปู๊ ฮังนี้ก็มีแต่ไข่ ใบออก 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 ใบอีก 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 ลูบน้ำแขนหัน ล้างดีเลยเนาะ แขนหันเนาะ
โอ้ย โอ้ บ่พอ
บ่พอ บ่พอ
ใส่ละ
อีก เอาอีก
เอา เอาอีก ฮังนี่ไปยัง
แล้วแต่ โอ้ย เอาเทิงไข่แล้วเนาะ เอาลูก
มันเป็น โอ้ย
เอาย้ำมาพี่ เอาย้ำมาพี่
เป่ง
อู้ย มีแต่แม่เป้ง ย่างคักเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ย พอละ ไปด้วย เอา ถือไป ถือไป โอ้
บ่พอค่ะ มดแดงยังหน่อยอยู่ เดี๋ยวไปหาเพิ่มค่ะ
มันแค้นเบิดแหละ มันปานปลาส้ม
มันสิส้มบ่ มีแต่แม่เป้ง
ส้ม ข่อยว่า
มดแดง แค้นเบิดแหละ สี่ห้าฮังพุ้น
มันแค้นเบิดแหละ
เดี๋ยวเอามาคั่น คั่นน้ำมันออก คั่นคักๆ แล้วก็บีบน้ำมันออก น้ำที่เหลือเอาไปเอาะ
เอาอันหม้อมา
เออ
ขวไม่หรอล่ะ
อ๋อก็ตำตอนเจ้ามาหั่นดิซะ
คั้นน้ำมันออกดีๆให้เหลือตั้งแต่
ข้าวคั่วเราบ่ได้ตำยากเด้บัด
ให้เหลือแต่เนื้อปลา
ตำแต่มะเพ็ดยากมะเพ็ดยาก ยังเป็นเม็ดอยู่มะเพ็ดหั่น
มันคืน
จะเบิ่งแต่มันจะเข้าแค้วแล้ว ตำตั้งนานแหม
ก้อยหอยปังได้เนาะ หยิบเป็นหน่วยเป็นหน่วยนู่น ไม่รีบ่นี่ โอ้โหเนี่ย
เนี่ยเอาแมนมาไว้นี่นะก็มัก ลำไยนี่
หน้า
เรียบร้อยละ
หน้า
เดี๋ยวเราจะไปปรุงบัดนี้
รถอาโจบ่ได้ฮะ
ใส่พริกใส่ข้าวคั่ว
รถอาออกบ่ได้เด้นี่
มาปรุงกันบัดนี้
ผมเอา
บักนาวเกลือหลายเลยได้ยาย น้ำปลา ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วมาใหม่หอมๆ บักพริกใส่หลายๆรสจัดๆ พอละ คนอื่นสิกินนำเฮาบ่ได้ ขาดบ่ได้พ่อใหญ่สู้
ไม่เสือ เราก็เป็นหน่วยบักเสือมันฝนตกแล้ว ก็ค่อย
ยัง
ของแซ่บขาดบ่ได้น้ำปลาแดก อาหารอีสานต้องมีน้ำปลาแดก แล้วก็คนให้เข้ากัน
ถ่ายทำทุกขั้นตอนเลย
คนให้เข้ากัน
ตากล้องเองต้น ถ่ายทำทุกขั้นตอนเลยตากล้องเองก็นี่
อ่ะเรียบร้อย เอาใส่อีกบ่นี่น้ำเนี่ย
เค็มขนาด
ฮะ
เค็มบ่เค็มเค็มบ่คนบ่ครับ
เข้มอยู่ใส่
ผมสิเบิดใส่บ่ เอาอีกเบิด บัว
หืม
กับข้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาแดงไหมโอ้เสียขนาดปลามัน
ใส่หอมใส่หอม แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ต้มแดงนะ
หอมใส่ คนเรียบร้อย
กินหอดกูแดงเนาะเอากูเนาะกู แก้วเนาะ เป็นอย่างนั้น ลูกสาวมาอยู่ไปลูก
อันนี้เดี๋ยวบ่ได้ถ่ายอยู่อันนี้
อันนั้นบ่เอา เรียบร้อยก้อยปลาซิว
หายากได้เนาะมุมเนาะ
แมนของหายากของ
ตั้งแต่หาปลาขึ้นมาเห็นถ่ายให้จนแล้ว
ไอ้ ของกินยาก ของหากินยาก